สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าวันที่ อุ้ยไม่เช้าแล้วบ่ายแล้วค่ะ <laughs> วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันเลือกตั้งที่เมืองไทยด้วยค่ะ อ่า วันนี้แอดไม่ได้ลงไปทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แต่แอดก็มีตัวเลขที่จะมาสรุปให้ฟังนะคะ เน้นๆเลย แอดจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกๆคนดูก่อนนะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้นำโชคที่แอดมินถ่ายอยู่บ่อยมากเลย และแอดก็จะเห็นเลข สิบสาม ก็ยังอยู่นะคะ อืม เลข สิบสาม ก็ยังเห็นชัดคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเห็นชัดบ่เท่าเมื่อวานนี้เนาะ โอเคจ้ะ มื้อนี้กะ มันก็เป็นมื้อที่อากาศดีอากาศสบายอยู่ แต่ว่าแอดบ่ได้ลงไปทำคลิปหรอก เพราะว่าแอดมีตัวเลขที่จะสรุปแล้วค่ะ ก็ อืม เพราะฉะนั้นแอดคิดว่า เอ่อ คือตัวเลขมันมีแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ อีกอย่างนึงแอดก็ตื่นสายด้วยค่ะ เพราะมันเป็นวันหยุด <laughs> นี่จ้ะ อ่า ต้นไม้ข้างหน้าแอดนี่ก็ยังเห็นเลขสองชัดอยู่ด้วยจ้ะ อ่า เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเนาะ ต้นนี้นำโชค เนี่ยเลขสอง แต่เขาจะออกทางนอน เลขสองก็จะเห็นชัดอยู่เหมือนเดิม เห็นทั้งเลขสองเลขแปดนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักกะ กะจัดจ้ะ ขัดก็ผ่านค่ะ ใครชอบก็ตามก็ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งเลขสิบห้าคือเมื่อวานนี่เนาะ เอ้ยบ่แม่นสิบห้าเอาปาก <laughs> พอไปแดงได้สิบห้า เลขสิบสามค่ะ ไม่ใช่สิบห้า ไหนยืนอยู่นี่จะเห็นไหม นี่ไงเลขสิบสามเห็นไหมทุกคน ก็ยังเห็นนะ น่ะ แอดเห็นนะ วันนี้แอดเห็นด้วย หนึ่งสามสามแปด <laughs> ตาของแอดจ้ะ ตาหาเลขโดยเฉพาะเลย แต่ก็ดู แต่ก็ดูไปค่ะ เพราะว่าแอดไม่ได้ ไม่ได้ไปทำคลิปใหม่เนาะ อืม ต้นสิบสาม ชื่อเขาละสิบสาม ก็จะเห็นเลขสิบสามอยู่เช่นเคย วันนี้ตัวเลขไม่เปลี่ยนนะคะ มื้อนี้ตัวเลขบ่เปลี่ยน แต่ทุกๆมื้อจะเปลี่ยนเนาะ เหมือนเช่นที่แอดทำมาให้ดู มันก็เปลี่ยนนะ จากเลขเก้าเป็นเลขสิบสาม แต่วันนี้ก็เป็นสิบสามอยู่เหมือนเดิม แต่เพิ่มอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือแอดจะเห็นสามแปด สามแปดชัดขึ้น เอ้ย สามแปดตามมาด้วย แล้วสามแปดนี่มันเป็นเลขที่ตรงกับเลขน้องแมวของแอด เบิ่งเลขแปดกับเลขสองก็งามค่ะ แต่ว่าแอดบ่ได้ซื้อดอก แปดกับสองงวดนี้แอดมักแปดสาม สิบสามก็ไม่เอาไม่ซื้อเพราะว่ามันออกยาก เลขสิบสามนะ ยากที่มันจะออกจ้ะ ถ้ามันจะออกมันก็จะออกสามหนึ่ง มันจะไม่ออกสิบสามหรอก อ่าเดี๋ยวดูต้นอื่น เราซูมนะ เราซูมจากไกลๆ แต่ซูมเอาได้จ้ะโอ้อากาศดีแท้วะ เอาไว้มือวันที่หนึ่งเนาะจังไป เดี๋ยววันที่หนึ่งแอดจะไปถ่ายคลิป คลิปใหม่ของแอดนี้จะไป แอดจะถีบจักรยานไปที่สวน ไปแถวทางไปสวนนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆ น่าส่องมาก อันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วจ้ะ โค้งสุดท้ายแล้วไม่มีตัวอื่นนอกเหนือไปจากนี้แล้ว ถ้าผู้ใดมักกะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่า <coughs> แอดนะ แอดจะเว้าให้ฟังนะจ้ะ แอดซื้อ แอดซื้อหวยไว้แล้ว แอดซื้อเบอร์เงินไว้นะ อ่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่น บ่แม่นเบอร์เงิน แอดลืมมันคนละตัว แอดซื้ออันเอกชนนี่ล่ะไว้แล้ว <laughs> ซื้อไว้แล้วจ้ะ นี่แหละ สองแปดห้า เออ คือแอดก็มักแปดห้าแปดสามจั่งซี้นะ แอดก็มักเนาะ แอดก็ซื้อไว้แล้วจั่งซี้แหม บัดแอดก็ไปเบิ่งคลิปวิดีโอของคนอื่นเนาะ ของเจ้าอื่น แต่ว่าแอดบ่ได้ไปลอกการบ้านเขามาเด้อจ้ะ <laughs> แอดก็เลยไปเบิ่งแล้ว อ่า คลิปของหนุ่มอาร์ม Channel นะ แอดมักเบิ่งของหนุ่มอาร์มเนาะ หนุ่มอาร์ม Channel เขาไปขอหวยที่ศาล อ่า แม่ย่าหม่อมได้ยินเนาะ หนุ่มอาร์ม Channel เป็นคนจังหวัดเดียวกับแอดนี่แหละ คนจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันเนาะ แอดก็ไปเบิ่งซึ่งเขาก็จุดธูปเนาะ โอ้ย ตัวเลขของเขามันตรงกับของแอดแหม แต่ว่าแอดก็คือซื้อไว้ก่อนแล้วนะ ก็เลย อ๋อ ก็เลยว่า เออ แสดงว่าแบบ เออ เลขเขาก็มาตรงกับเลขเราสิ แสดงว่ามันก็มีหวังจั่งซี้แหม อ่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะ ก็แอดเป็น เอฟ ซี เขาอยู่หนุ่มอาร์ม Channel นะ แอดจะถ่ายให้เบิ่งเล่นๆไปเด้อจ้ะ เพราะว่าแอดอยากจะได้สิบนาทีแหม โอ้ เลขสิบสาม <laughs> ก็ยังอยู่ เลขสอง เลขแปด แอดต้องถ่ายมันได้สิบนาทีแหมจ้ะ โอ้ย แดดดีจัง ธรรมชาติ ตอนนี้เป็นซัมเมอร์ของเยอรมันแล้วนะคะ อากาศจะดีจ้ะ ส่วนมากเขาจะไปสวนกัน เขาจะมีสวนการ์เทนนะจ๊ะ แต่ว่าแอดน่ะ ผ่านไปมื้อนี้ วันหยุดเลยนอนตื่นสายด้วย แล้วก็ทำนู่นนู่นนี่นั่น กระต่ายหลายหลายเด้อพี่น้อง ตอนเช้าน่ะ กระต่ายมันจะออกมากินหญ้าแถวนี้แหละ เต็มอยู่แต่ว่ามันกะ ตอนนี้มันไปไสบุ โอ้ย กระต่ายเยอะค่ะที่เยอรมัน เพราะคนเยอรมันเขาก็ไม่ค่อยกินกระต่ายเท่าไหร่ เขาจะกินแต่เฉพาะที่ ที่เอ่อในฟาร์มเขาเลี้ยง เขาไม่กินกระต่ายที่อยู่ตามธรรมชาติเขาบอกว่ามันสกปรก ต่างจากบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาของป่าเขาก็ว่าสะอาด แต่ว่าบ้านนี้เขาบ่ค่อยกินจ้ะ เขาว่า อิบ่แซ่บ เขาว่ากระต่ายมันบ่แซ่บคือหมูคือไก่เขาว่า เขาบ่ค่อยกินของป่าจ้ะ อ่ะ แอดจะสรุปตัวเลขให้เบิ่งแล้วจ้ะ ว่าที่แอดเน้นมาให้แล้วคือ โอ้ย แบตข่อยจะหมด อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่แบตจะหมด โอ๊ย <laughs> ขออภัยนะคะ ขออนุญาตค่ะ มันซูมมันก็เลย เอาจะเอากล่องกลับขึ้นกลับบ่ได้ละบัดนี้เบิ่งอืม ได้แล้ว นี่ค่ะ เลยเลย เลยสิบกว่านาที อันนี้แอดให้แอดเน้นให้แล้วได้นี่จ้ะเอ้าเห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะสสรุปโค้งสุดท้ายไปกลับบนล่างนะคะ สองแปดห้าตัวนี้ค่ะที่แอดแอดชอบ แต่แล้วก็แปดห้าแล้วก็แปดสามไปไปกลับด้วยนะคะ แต่ที่แอดเน้นแบบมักเน้นบนก็คือแปดห้าเน้นล่างก็คือแปดสามจ้ะ อ่ะ ยังไงก็ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ค่ะ จังใดก็วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ขอให้ทุกคน ขอให้คอหวยทั้งหลาย เฮงเฮงปังปังถืกถืกเลขกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า แล้วพบกันวันที่หลังจากหวยออกเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ